สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Peace Talk ในช่วงของเดินหน้าต่อไปกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลนะคะอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าการศึกษาของไทยเราเนี่ยมีคุณภาพที่ค่อนข้างต่ำนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เร็วโดยวันเพราะดูเหมือนมีปัญหาที่คาราคาซังอยู่หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นปัญหาของครูเองหรือว่าปัญหาที่เกิดจากนักเรียนนะคะถ้าเราจะมาดูเกณฑ์การวัดการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่า O-NET ผลที่ออกมาเนี่ยในแต่ละปีค่ะจะพบว่าเด็กเนี่ยมีคะแนนที่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานทุกๆ ครั้งเลยทั้งที่เราค่ะครูเนี่ยให้เวลาในการสอนเนี่ยเยอะแต่เด็กกลับมีการเรียนรู้ที่น้อยลงซึ่งต่างจากของสิงคโปร์เลยนะคะสิงคโปร์เนี่ยเขามีธีมที่เรียกว่า teach less แต่ว่า learn เนี่ย more คือเด็กเขาสามารถที่จะรับรู้การเรียนการสอนได้มากกว่าทั้งที่ครูเนี่ยสอนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพราะฉะนั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะและจะนำไปสู่การแก้ไขได้อย่างไรเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับทางนายแพทย์เหวง โตจิราการค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับคุณแอนครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพทุกท่านนะครับ
ค่ะอย่าง
ต้อนรับคุณแอนกลับมานะครับ
หายไปหายมาเป็นพักๆนะคะแต่ตอนนี้ประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไร ดีครับผมดีใจครับ
เมื่อวานนี้เป็นเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะคุณหมอ
ครับครับ
เจ็บคอตอนนี้นิดหนึ่งนะคะแต่ก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะ
ครับ ครับครับ ต้องขอบคุณมากนะครับผมดีใจนะครับ
ค่ะทีนี้ปัญหาเรื่องของการศึกษาไทยอย่างที่ได้เกริ่นไปค่ะคุณหมอว่าก็มีหลายปัจจัยอยู่ด้วยกันหลายคนมองไปที่ครูบอกว่าครูนี่น่าจะเป็นปัญหาหลักสำคัญสำคัญเลยที่ทำให้คุณภาพการศึกษาของไทยเราเนี่ยด้อยคุณภาพกว่าประเทศอื่นๆเขาอะค่ะตรงนี้คุณหมอมองยังไงบ้างคะ
ครับ คืออย่างนี้ฮะคุณแอนฮะแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านฮะข้อแรกนี่นะท่าทีในการแก้ปัญหาท่าทีต่อปัญหานี่นะเราอย่าตำหนิติเตียนคน คือท่าทีแรกเลยคือถ้าเราเริ่มต้นด้วยการตำหนิติเตียนคนเนี่ยจบ เขาจะโกรธเราทันที
ค่ะ อืม
พอโกรธปุ๊บเนี่ยทุกอย่างพังทลายหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเรายอมรับผลสำรวจของ
ค่ะ
World Economic Forum นะฮะและ World Competitiveness ว่าเราแพ้ลาวกัมพูชาแล้วนะข้อแรกนี่ต้องกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าอย่าไปตำหนิติเตียนคนไทยนะฮะอย่าไปตำหนิติเตียนประเทศไทย
ค่ะ อืม
อย่าไปตำหนิติเตียนครูไทยอย่าไปตำหนิติเตียนเด็กนักเรียนไทยอย่าตำหนิติเตียนอะไรทั้งสิ้นแต่เราเริ่มต้นจากการศึกษาหาปัญหา
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นสานุศิษย์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราต้องเดินตามรอย พระองค์ท่านนะครับก็คือว่าพอเรารู้ทุกข์การรู้ทุกข์นี่ยอดเลยนะฮะต้องรู้ทุกข์ก่อนนะฮะมันถึงจะดับทุกข์ได้
ค่ะ ค่ะ รู้ว่าเราเป็นทุกข์เพราะอะไร
เราต้องรู้ว่าเรามีทุกข์ก่อนต้องมีทุกข์ก่อน
ค่ะ
ไอ้คนที่มันไม่สามารถไปนิพพานได้เพราะไม่รู้ว่าตัวเองมีทุกข์ก็เลยหลงละเลงอยู่ในโอฆะสงสารแต่พอทันทีที่รู้มีทุกข์เขาจะแสวงหาหนทางดับทุกข์ทันทีตอนนี้เรารู้แล้วว่ามีทุกข์อย่าไปตำหนิติเตียนครูนักเรียน
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมได้แสดงตัวเลขไปแล้วนะครับว่าครูและนักเรียนไทยเรียนมากที่สุดในโลกแปลว่าขยันที่สุดในโลก
ค่ะ
1,200 ชั่วโมงต่อปีนะฮะ ทั้งที่ ญี่ปุ่นจีน นะเยอรมัน นะครับออสเตรเลียเขาไม่ถึงพันนะฮะประมาณ 800-700 เป็นต้นคราวนี้ประเด็นเนี่ยผมก็เลยต้องกราบเรียนท่านผู้ชมนะฮะกลับมาศึกษาปัญหาดูสิครับว่าปัญหาอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
ผมจะไล่เรียงเป็น2ส่วนนะฮะ แรกสุดนี่ผมจะไล่เรียงที่ครูก่อน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปไล่เรียงที่นักเรียน
เด็กค่ะ
นะฮะคือครูนี่นะครับท่านผู้ชมครับ เราต้องไปศึกษาดูซิว่าครูเขามีความทุกข์อะไรก่อน
อ่า
แล้วเราไปช่วยแก้ปัญหาความทุกข์ของครูก่อน
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปตำหนิครูนะครับว่าเฮ้ยครูประเทศไทยนี่มันสอนไม่ได้เรื่องเลย
ค่ะ
สอนจนเด็กนักเรียนเนี่ยคุณภาพการศึกษาต่ำอย่าไปตำหนินะครับอย่านะครับเพราะผมเคารพด้วยความเคารพจริงๆว่าครูส่วนใหญ่ที่สุดน่าจะเกินกว่า 90% เขาตั้งใจสอนนะฮะอ้าวแล้วทำไมอ่ะคุณหมอแล้วทำไมอ่ะผมต้องเรียนอย่างนี้ฮะเท่าที่ผมรู้มาหลายปีแล้วฮะที่จริงร่วม10
ค่ะ ค่ะ
ปีแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับน่าสงสารมากเลยคืออาชีพของครูเนี่ยมีหนี้สินมากเหลือเกิน
อืม
นะตัวเลขที่ผมเนี่ยเอาคร่าวๆที่จริงมัน 833,000 กว่าบาทเอาเป็นล้านแล้วกัน
ค่ะ
เฉลี่ยครูนี่นะ 700,000 กว่าคนนี่นะครับมีหนี้สินเนี่ยเฉลี่ยแล้วคนละประมาณเกือบล้านพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะฮะ
ค่ะ
ทุกข์ของมนุษย์เนี่ยที่ทุกข์หนักที่สุดอันหนึ่งก็คือการเป็นหนี้ครับเพราะท่านผู้ชมลองคิดดูสิครับว่าถ้าหากว่าครูเป็นหนี้นะฮะแล้วครูจะมีความสุขในการที่จะสอนไหมฮะเพราะนี่ผมเอาตัวเลข
ค่ะ ก็ไม่มีกระจิตกระใจนะคะ
คุณอาจจะช่วยอ่านไหมฮะหรือผมจะช่วยอ่านก็แล้วกันท่านผู้ชมนะครับมันมีแถบสีเหลืองนะท่านผู้ชมดูแถบสีเหลืองดูภาพรวมก่อนก็ได้แถวสุดท้ายเนี่ยภาพรวมในตรงฉุกเฉินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือแบบว่ากู้แบบฉุกเฉินเลยมีเรื่องฉุกเฉินอะไรของเขาเนี่ยเขากู้ประมาณ
หก
17,000 กว่าล้านนะฮะ
อ๋อเลขรวมนะคะค่ะ
17,000 กว่าล้านนะฮะ ทีนี้ถ้าหากว่ากู้ปกติธรรมดาเช่นกู้สร้างบ้านกู้ซื้อรถยนต์นะกู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายในครอบครัวนะครับมันก็ 311,000 บวกกับ 79,000 ก็รวมประมาณสัก 400,000 น่ะเพราะในกู้ฉุกเฉินนี่ 4.21% นะฮะแล้วไอ้กู้แบบระยะปานกลางหรือระยะยาวเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ 95% ครับแต่รวมทั้งสิ้นท่านผู้ชมดูนะฮะเอาแถวสุดท้ายนะฮะเลยตรงบริเวณสีม่วงนะฮะตรงตำแหน่งสุดท้ายเลยนะครับ
อืม
ประเทศทั้งประเทศหนี้สินของครูนะฮะนี่ผมเอาตัวเลขมาจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแห่งประเทศไทยต้องกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ค่ะ
แล้วมาเอามาจากผลงานการวิจัยของท่านผู้หนึ่งนะผมพอดีผมไม่ได้บันทึกชื่อของท่านมาด้วยดูเหมือนเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งท่านบอกว่าเนี่ยทั้งระบบเนี่ยนะฮะครูเนี่ยเฉลี่ยต่อรายนะคนนี้เฉลี่ยต่อรายเมื่อกี้เนี่ยเป็น หนี้สินรวมเนี่ย400,000 กว่าล้านนะฮะแต่เฉลี่ยต่อรายทั้งหมด721,518 รายครูนะฮะครูนะฮะ เฉลี่ยต่อหนึ่งรายมีหนี้สินต่อรายเนี่ย833,135 บาทคุณแอนครับตอบผมหน่อยสิครับ
ค่ะ อืม
ถ้าคุณแอนมีหนี้สินนี่เฉียดล้านนะฮะ
อ่า
แล้วคุณแอนจะมีความสุขในการที่เป็นอาชีพครูไหมครับ
คือวันๆก็คงจะคิดแต่ว่าเอ๊ะจะหาเงินมาใช้หนี้ยังไงจะไปทำอาชีพเสริมอะไรมากกว่านะคะ
ถูกต้องเลยครับคุณแอนครับเพราะว่าครูส่วนใหญ่นี่นะฮะขอโทษนะครับผมไม่ตำหนิเขานะฮะขายประกันชีวิตนะฮะ
ค่ะ อ่า
แล้วครูนี่นะครับขายแอมเวย์ครับแล้วครูบางที
ค่ะ
แชร์ลูกโซ่เนี่ยนะฮะคล้ายๆแชร์แม่ชม้อยแชร์ลอตเตอรี่แชร์อะไรเงี้ยดีไม่ดีครูบางคนก็ด้วยความเคารพนะฮะเฉพาะบางคนส่วนน้อยที่สุดอาจจะไปทำในเรื่องที่ผิดกฎหมายเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เช่นอาจจะไปขายยาเสพติดเนี่ยขายยาม้ายาบ้าอะไร
อืม ค่ะ
หรืออาจจะไปเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนหรืออาจจะเป็นเจ้ามือ อะไรอะพนันฟุตบอล
หรืออีกแบบหนึ่งเคยได้ยินมาเหมือนกันค่ะคุณหมอก็คือสอนในห้องเรียนเนี่ยสอนให้เด็กไม่ค่อยเข้าใจไว้ก่อนเสร็จแล้วก็ไปรับจ็อบโดยการสอนพิเศษเด็กเพิ่ม
นี่ ไงแหละครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงอยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าข้อแรกสุดนี่นะครับก็คือเราต้องแก้ปัญหาหนี้สินของครูเสียก่อน
อืม ค่ะ
เช่นผมอยากจะเสนอนะฮะนี่เป็นข้อเสนอในเชิงสร้างสรรค์นะฮะอยากให้รัฐบาลเนี่ยนะครับโอบอุ้มเลยฮะผมใช้คำว่าโอบอุ้มเลยเพราะครูสำคัญมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากคุณไม่ได้แก้ปัญหาครูเนี่ยเสร็จแล้วอนาคตของเด็กนักเรียนทั่วทั้งประเทศจะทำยังไงอ่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าพื้นฐานไม่ดีนะถ้าชั้นประถมไม่ดีนะคุณอย่าไปคิดเลยว่าชั้นมัธยมจะดีแล้วคุณอย่าไปคิดเลยว่าชั้นอุดมศึกษาจะดีแล้วคุณอย่าไปคิดเลยว่าชั้นปริญญาโทหรือปริญญาเอกจะดีเพราะฉะนั้นโอบอุ้มได้ไหมครับรัฐบาลครับก็คือว่าโอบอุ้มหนี้สินของครูทั้งระบบเนี่ยเข้ามาสู่รัฐบาลเลย
ค่ะ โอบอุ้มยังไงคะคุณหมอคะ
ก็คือหมายความว่าให้ครูทุกคนมีหนี้เนี่ยแสดงตัวแล้วหลักฐานทั้งหมดมาปรากฏไม่ว่าในระบบหรือนอกระบบเมื่อสักครู่ที่ผมกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านไปนี่เป็นหนี้สินในระบบ
ค่ะ อ๋อ
<laughs> ในระบบนะฮะแล้วก็ผมทราบมาอีกว่าเขากู้นอกระบบอีกเยอะแยะไปหมด
มีนอกระบบอีกนะคะคุณหมอ
มีนอกระบบอีกนะผมอยากจะอ่านให้ท่านผู้ชมฟังว่าไอ้ที่ครูไปกู้กันเนี่ยกู้จากที่ไหนบ้างนะฮะก็มีที่เป็นระบบก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์และสินเชื่อโครงการพัฒนาชีวิตครูนะผ่านธนาคารออมสินสินเชื่อโครงการกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับแล้วก็ช่วยเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาโครงการเงินกู้เพื่อช่วยการศึกษานะต่างๆแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็บัตรเครดิตของธนาคารต่างๆและที่สำคัญที่สุดก็คือว่ากู้หนี้นอกระบบ
อันนี้เรื่องใหญ่เลย
หนี้นอกระบบโหดนะฮะดีไม่ดีเจ้าหนี้เนี่ยถือปืนมาอยู่หน้าห้องเรียน
ค่ะ เออ
<laughs> คุณแอนมีสมาธิในการที่จะสอนไหมไอ้เจ้าหนี้เนี่ยมาถือปืนอยู่หน้าห้องเรียนเนี่ยมีนะ
ค่ะ อืม มา
หน้าห้องเรียนเลยนะ
ค่ะ
แล้วคุณแอนจะมีสมาธิใน การสอนไหมครับไม่มี
ไม่มีค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อแรกนี่นะผมอยากเสนอนะฮะเสนอเชิงสร้างสรรค์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลครับท่านตั้งสักเงินสักก้อนหนึ่งก็ได้เอาสักเนี่ยในนี้เขาบอกว่า400,000 กว่าล้านรวมทั้งสิ้นนะผมว่า400,000
ค่ะ
กว่าล้าน400,000 กว่าล้านนี่น้อยนะจิ๊บจอยนะ
ค่ะ
เทียบกับ 2.54 ล้านล้านเนี่ย400,000 กว่าล้านนิดเดียวไม่ถึง 1% มั้งน่าจะไม่ถึง 1% นะหรือประมาณ 2% เนี่ย
ค่ะ อืม
ได้ไหมครับรัฐบาลครับคือตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาเลยเสร็จแล้วให้ครูทุกคนนี่นะ แถลงบัญชีโดยละเอียดว่าตัวข้าพเจ้าเนี่ยมีหนี้ที่ไหนบ้างโรงเรียนธนาคารอะไร
ค่ะ
นอกระบบอะไร
ค่ะ
ตัวต้นเท่าไหร่
ค่ะ
หนี้เท่าไหร่และกวาดเข้ามาให้หมดนะ
ซึ่งรูปแบบอาจจะไม่ต้องคิดใหม่อาจจะคล้ายๆพักชำระหนี้เกษตรกรอะไรลักษณะประมาณนั้น
ทำนองแบบนั้นก็ได้ฮะ คือเสร็จแล้วก็ รัฐบาลเนี่ยใจกว้างๆเลยฮะก็คือเคลียร์หนี้ให้ครูให้หมด
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วอาจจะมีระยะพักชำระหนี้สัก2 ปีหรือ3 ปีหรือปีเดียวก็ได้โดยมีกติกาว่าฉันจะดูพฤติกรรมของคุณนะถ้าว่าพฤติกรรมของคุณเนี่ยใน1 ปีหรือ2 ปีหรือ3 ปีที่พักชำระหนี้นะหยุดเลยนะคุณทำดีๆและเด็กของคุณคุณภาพสูงขึ้นเนี่ย เราจะขยายอายุในการพักชำระหนี้ของคุณ